สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับนุนุนุ Channel แล้วเราก็จะมาดูน้องกอล้างจานต่อค่ะ เราวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องกอนะคะ เด็กชายกรวีแซ่กือ มีแฟนหรือยังคะ <laughs> นางไม่ตอบเพราะนางขี้อายค่ะเราอันนี้คือน้องกอของเรานะครับ น้องกอ
ใช่ ไอ้ก็ไปช่วยที่เขายกถังก่อน
แล้วจุดตานี่
กรวีกรวีทำอะไรครับ เอาตอบสิโอ้
เออจะบอกว่าไอ้กอกูไปเห็นแฟ้มสะสมงานของมันใช่ไหมกูนี่อยากจะบ้าใคร
ล้างจาน
ก็ไปช่วยพี่เขายกถังก่อน
เขาทำแฟ้มสะสมงานแบบนั้น
ก็
นะ
ไอ้กอนี่แฟ้มสะสมงานใส่แว่นตาใส่ลูก
อันนี้ก็คือ
อืม ว้า
พี่ย่า
ตาเอ้ย
อันนี้ก็คือพี่ชัว
ตา
อันนี้ก็คือบ้านของเรา บ้านเราก็คือเด็กบ้านนอก
แล้วจอก่อนหน้าไปยกกระถางได้นะมึงก็จ่อนู่นไปนู่นไง
อาเด็กชายกรวีไปไหน
ไม่รู้ใคร
พี่ชัวมาพูดดิ พี่ชัวอะไร เออ อันนี้ก็คือพ่อของเรา พ่อ สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีสวัสดี
อันนี้คือรถ และนี่คือคือบรรยากาศบ้านของเรานะทุกคน นี่ บ้านของเรา อันนี้ก็คือเด็กชายกรวีกำลังยก <laughs> ก็คือสภาพบ้านของเรานะ อันนี้ก็คือคุณแม่คนสวยของเรา แม่ แม่ชื่ออะไรจ๊ะ <laughs> แม่ชื่อแม่จำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วค่ะทุกคนจะบ้าตาย
จำได้
อันนี้คือแม่อะแม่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 อันนี้คือห้องฮะ ฮะ อันนี้ทุกคนเรายังไม่มีไฟฟ้านะ เรายังแบบจนจน แล้วก็คือเด็กบ้านนอกเรายังอาศัยอยู่ในป่าทึบ ตู้เย็นของเราไม่มีอะไรเลยทุกคน ไปค่ะ จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย